ศรีนวลบุญลือครับ
เรียนประธานสภา ที่เคารพข้าเจ้านางสาวศรีนวลบุญลือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่เขตแปดพรรคภูมิใจไทย ข้าเจ้าได้นั่งฟัง คำแถลงประกอบงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จาก ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีแถลงต่อสภาผู้แทนราษฎร ข้าเจ้าก็มีสิ่งที่ภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นตัวแทนเขตแปดเชียงใหม่หน้าที่นี้ เปรียบไปนะเจ้า รัฐบาลเปรียบเหมือนหมอ รัฐมนตรีทุกกระทรวงเปรียบเหมือน นางพยาบาล แต่สส เปรียบเหมือนรถฉุกเฉิน คอยเอาปัญหามาฮื้อกับ ทางรัฐบาลประชาชนเปรียบเหมือนคนไข้นะเจ้า ดังนั้นงบประมาณที่ทางรัฐบาลได้แถลงการไปตอนเช้า สามล้านสามแสนล้านบาท คิดว่างบประมาณ ทุกบาททุกสตางค์ที่ทางรัฐบาลจะได้นำไปพัฒนา ข้าเจ้าในฐานะตัวแทนเขตแปดเชียงใหม่ อยากจะเรียนฝากไปยังทางกระทรวง เกษตรและสหกรณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะเจ้าทาง สหกรณ์การเกษตรเขตที่รับผิดชอบ ก็ได้นำปัญหามายื่นให้กับรัฐบาลเพื่อไปแก้ไขปัญหาดังนี้นะเจ้า ขอทางรัฐบาลส่งเสริมเงินอุดหนุน เกษตรกร อย่างปลอดดอกเบี้ยนะเจ้าแล้วส่งเสริมอุปกรณ์การแปรรูปผลผลิตการเกษตร เตาอบซัลเฟอร์แล้วก็รถห้องเย็น ส่งเสริมการตลาดส่งเสริมผลิตภัณฑ์ส่งจำหน่ายในประเทศและต่างประเทศ สหกรณ์จอมทองมีปัญหาเดือดร้อนเป็นอย่างมากขอฝากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ช่วยดงไปดูแลนะเจ้า แล้วกระทรวงคมนาคม ข้าเจ้าขอฝาก ทาง คมนาคมนะเจ้าช่วย จัดสรรงบประมาณลงพื้นที่โดยเฉพาะถนน ที่อยู่ชนบท บนเขาบนดอยที่สูง ขอจัดสรรงบประมาณนะเจ้าลงไปเพื่อแก้ไขปัญหาถนนที่อยู่ในกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น ที่เกินศักยภาพของท้องถิ่น ยกตัวอย่างถนนหมู่สี่บ้านห้วยเกียงเชื่อมกับ หมู่สิบสี่บ้านห้วยยาวบ้านโป่งน้อยตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ เกินศักยเกินศักยภาพของ อบต.ดังนั้นอบต.บ่สามารถที่จะดำเนินการได้ เรื่องนี้อยู่มาโดยตลอดถนนลำบากมากนะเจ้าขอทางรัฐบาลได้ถ่ายโอนถนน ที่อยู่ในกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นให้กับ กรมชนกรมทางชนบทเพื่อให้คมนาคมช่วยดูแลต่อไป สำหรับกรมเจ้าท่านะเจ้าขอให้ทาง คมนาคมช่วย จัดสรรงบประมาณก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งพังและขุดลอกลำน้ำที่ตื้นเขินนะเจ้าเพื่อให้การเกษตรกรได้ทำงานอย่างทั่วถึง กระทรวงที่สามคือกระทรวง กระทรวงศึกษาธิการที่ผ่านมาก็ได้อภิปรายในที่สภาที่รัฐบาลได้ดึงงบประมาณกลับคืนนะเจ้างบประมาณปีหกสามเพื่อเอามาแก้ไขปัญหาโรคโควิด สิบเก้า ตอนนี้ถ้างบประมาณหกสี่ผ่านไปข้าเจ้าขอ ทางกระทรวงศึกษาธิการช่วยดูแลดูแลนะเจ้าการจัดสรรงบประมาณ เรื่องอาหารกลางวันให้เด็กอย่างทั่วถึง จัดสรรงบประมาณดูแลโครงสร้างพื้นฐาน ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารหลังเดิมให้ดูแลขึ้น เฉพาะโรงเรียน สุวรรณราชวิทยาคารที่อยู่อำเภอสันปะตองที่ผ่านมา ได้รับงบได้รับงบประมาณแล้วได้รื้อถอน งบประมาณถูกรัฐบาลดึงกลับคืนตอนนี้นะเจ้าโรงอาหารที่ให้แม่บ้านทำครัวให้เด็กก็ยังไม่มี แล้วเด็กที่นั่งรับประทานอาหารจำนวนเด็กมี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม คน ที่นั่งทานอาหารก็ไม่มีนะเจ้าก็ขอเร่งช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ด้วย แล้วมากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงสาธารณสุขนะเจ้าขอช่วยจัดสรรงบประมาณค่าตอบแทนให้กับอสม ให้มีเงินค่าตอบแทนอยู่อย่างเป็นประจำจนอายุการทำงานของอสม แล้วเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับการทำงานต่อไป กับรพสตและโรงพยาบาลนะเจ้าสำหรับ กระทรวงสาธารณสุขเจ้าขอฝากท่านดูแลเรื่องโรงพยาบาลจอมทองมีไฟไหม้ อาคารบ้านพักของเจ้าหน้าที่ แล้วตอนนี้นะเจ้าส่งรายละเอียดตามขั้นตอนอยู่อันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ แล้วตอนนี้ยังไม่ได้รับงบงบประมาณจัดสรรเพื่อแก้ไขปัญหาที่ บ้านพักเจ้าหน้าที่ไฟไหม้นะเจ้าดังนั้นอยากจะฝากทางท่าน ประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีช่วยแก้ไขปัญหาสร้างอาคารให้กับเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้ด้วยนะเจ้า แล้วครั้งสุดท้ายนี้ข้าเจ้าในนามตัวแทนของประชาชน ต้องขอขอบคุณรัฐบาลนะเจ้าต่างท่านประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วท่านอนุทินชาญวีรกุลท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะเจ้า ที่สนใจทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม นำพาประเทศไทยพ้นภัยจากโรคโควิด สิบเก้า และขอขอบคุณท่านศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ดูแลใจใส่ถนนหนทางอย่างทั่วถึงทุกจังหวัดโดยเฉพาะเชียงใหม่ก็ได้รับการสนับสนุนถนนหลายเส้นหลายสายนะเจ้าขอขอบคุณท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สหกรณ์ได้นำเรื่องมาเสนอแล้วเมื่อวานวันที่ สามสิบ ท่านวิสิตศรีสุวรรณนะเจ้ารองอธิบดีได้ลงพื้นที่ไปดูแลทาง กลุ่มสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรจอมทองนะเจ้าถ้างบประมาณนี้ผ่านก็ขออยากจะเรียนฝากท่านประธานไปยังท่านรัฐบาลหรือ กระทรวงทุกกระทรวงที่ได้รับผิดชอบในงบประมาณต่างๆที่ข้าเจ้าได้เสนอไปขอเร่งดำเนินแก้ไขปัญหาได้อย่างทั่วถึงนะเจ้าต้องขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้นะเจ้าขอขอบคุณเจ้า
ครับขอบคุณนะครับ ต่อไปจะเป็นคุณวายโยอัศ